สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลิลลี่ไม่มีไมค์นะคะ ขอ ใช้มือจับกล้องเนาะมันอาจจะมีการสั่นก็ต้องขออภัยด้วย คุณลิลลี่จะพูด หัวข้อเรื่องสามสิ่งที่ ก่อนทำวิดีโอเนาะเราต้องรู้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คืออุปกรณ์ ทดลองถ่ายทำวิดีโอให้เรียบร้อย แล้วเราจะได้รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งเรามีอะไร เราจะได้แก้ไขปัญหาไปเนาะการถ่ายทำวิดีโอวันนั้นๆ จะได้สวยงามแล้วก็ smooth โดยที่ไม่ติดขัดอะไรนะคะ อย่างวันนี้คุณลิลลี่บอกได้เลยว่าติดขัดมากเรื่องของไมค์นะคะแล้วทดลองไมค์ไปเป็นสิบสิบครั้งนะคะ กว่าจะได้รู้ว่าไมค์ใช้ไม่ได้คุณลิลลี่ต้องใช้เสียงแทนละ ก็เลยจำเป็นต้องใช้เสียงแล้วก็ ยกกล้องมาใกล้ๆ เพื่อให้เสียงเข้าไปใน โทรศัพท์ได้ชัดเจนนะคะ ต้องขอโทษด้วยมันอาจจะมีแกว่งมีอะไรบ้างคุณลิลลี่ก็ทดลองไปในตัวนะคะ ว่าเราคุณลิลลี่ทำวิดีโอแต่ละครั้งเนาะแล้วก็ข้อที่สามและ เมื่อเราทดลองเสร็จเราเห็นแล้วอะไรมัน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 โอเคแล้วนะในในวิดีโอที่เรา อยากจะได้นะเราก็ข้อที่สามเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องอะไรล่ะ คุณจะถ่ายเรื่องอะไรอย่างคุณลิลลี่ อ่ะเอาสดๆเลยคุณลิลลี่ทำแต่งหน้าย้อนยุคเนาะคุณลิลลี่ก็ไปแต่งดาราไทย คุณเพชรลาแต่งดารา รองนางเอกแต่งดาวยั่วเนี่ยคุณลิลลี่ก็ต้องไป ทราบประวัติของบุคคลคนนั้นเพื่อเป็นองค์ประกอบในการที่เราจะพูดถึงเขา แล้วก็ให้เกียรติและยกย่องในประวัติของเขาซึ่งมันเป็นความจริงในส่วนที่เรารับรู้จริงๆอยู่แล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะหรือคุณลิลลี่ไปถ่าย เลียนแบบคุณโซเฟียลอเรนที่เป็นฝรั่งคุณลิลลี่ก็ต้องไปศึกษาประวัติคุณโซเฟียเป็นใครเป็นชาวอะไรเป็นชาวอิตาลี มีความโด่งดังในขณะนั้นเป็นยังไงและเรื่องราวคุณลิลลี่ยังไม่เจาะลึกว่าคุณคุณโซเฟียเนี่ย ถ่ายทำเรื่องอะไรมาบ้างเพราะคุณลิลลี่ก็คือประวัติศาสตร์ของหนังฝรั่งเราก็ค่อนข้างจะรู้แค่ประมาณ ยี่สิบปีให้หลัง ยี่สิบสามสิบ ปี ก็เยอะเหมือนกันนะคุณลิลลี่ประมาณ เกือบยี่สิบแล้วคุณลิลลี่ก็เริ่มดูหนังฝรั่งแล้วนะเพราะคุณลิลลี่เข้ากรุงเทพพี่สาวก็พยายาม ให้คุณลิลลี่ดูหนังฝรั่งก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกัน ก็เลยอืมทำไมเรามีรสนิยมในการดูซาวด์แทร็กถ้าหนังเรื่องไหนพากย์ปุ๊บคุณลิลลี่จะไม่รู้สึกว่ามันสนุกแล้วนะเนี่ยคือสิ่งที่ที่เราได้ได้ได้เรียนรู้มาฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่ ได้ภาษาอังกฤษโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราได้ภาษาอังกฤษนะฮะนี่คือสิ่งที่ผลพลอยได้ก็อยากจะบอกว่าเวลาที่เราจะพูดเรื่องใครหรือเรื่องอะไรเราต้องหาเตรียมข้อมูลอย่างคุณลิลลี่แต่งหน้าใครคุณลิลลี่ต้องรู้จักประวัติบ้างพอสมควรถึงถ้าไม่รู้ประวัติเราก็พูดถึง
โลกก็ไม่
สถานการณ์หรือเรื่องราวในช่วงนั้นๆนะที่คุณลิลลี่ดึงเอาภาพเอาอะไรมาพูดแล้วก็พูดถึงประวัติของคนสมัยนั้นทำยังไงอะไรก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราจะต้องรู้นะคะก็มีสามเรื่องที่เราต้องรู้ก็คืออุปกรณ์การลองถ่ายทำข้อข้อหนึ่งอุปกรณ์ต้องพร้อมข้อสองคือการถ่ายทำข้อสองที่คุณลิลลี่ไม่เคยบอกก็คือการทดลองทำวิดีโอก่อนเลยนะถ่ายทำเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมพร้อมที่จะหยิบจับหรือทำอะไรในขณะที่เราถ่ายทำวิดีโอได้อย่าง รวดเร็วแล้วก็คล่องตัวเนาะแล้วก็ข้อสามเนื้อเรื่องที่เราจะต้องถ่ายทำเราต้องเตรียมอยู่แล้วถูกไหมฮะเราต้องเตรียมอย่างครูเรื่องของแต่งหน้าครูก็จะเตรียมเรื่องแต่งหน้าของครูใครถ่ายเรื่องอะไรก็เตรียมเรื่องอันนั้นของตัวเองให้พร้อมที่จะทำวิดีโอได้อย่างต่อเนื่อง smooth แล้วก็ดูดีก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสามสิ่งที่คนทำวิดีโอต้องรู้นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ